สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีที่สองนะคะ ซึ่งเป็นราศีพฤษภนะคะ ครั้งที่แล้วเป็นราศีเมษเรามาต่อราศีพฤษภ ราศีพฤษภของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับปีนี้นะคะ ต้องเล่าก่อนปีที่ผ่านมาของชาวพฤษภเนี่ย ค่อนข้างที่จะผ่านมาด้วยด้วยดีนะคะ ผ่านมาด้วยดีแล้วก็สดใส พอปลายปีปลายปีที่ผ่านมานะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเยอะนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภ อย่างน้อยเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าเป็นเรื่องดีของชาวราศีพฤษภแล้วนะ สำหรับปีนี้นะคะสำหรับปีนี้หลังจาก หลังจากปีนี้ เขาเรียกว่าอะไรวะ หลังจากผ่านปีที่แล้วมาเนาะเจอเรื่องดีๆเกิดขึ้นมีเรื่องดีๆมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นสำหรับชาวพฤษภของเรา เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นภายในสองเดือนนับจากที่ที่เราดูนะณตอนนี้เลยนะคะวันที่เท่าไหร่ก็ตามนะคะ สองเดือนนับจากนี้คุณนะคะจะเป็น จะเป็นเรื่องสิ่งที่จะสนับสนุนให้ชีวิตคุณที่จะดีคือการเริ่มต้นใหม่ ให้รีเซ็ตทุกสิ่งทุกอย่างใหม่เริ่มต้นใหม่อะไรที่มันเป็นสิ่งเดิมๆก็ขอให้ปล่อยทิ้งไป บางที หลังจากนี้ สิ่งที่ผ่านมาหรืออะไรก็ตามที่ผ่านมาคุณอาจจะสูญเสียเพื่อนสูญเสียอะไรก็ตามไปจากชีวิตอาจจะแบบเลิกคบกับใครอะไรก็ตามไปหรือว่า เลิกงาน ตกงานอะไรก็ว่าไปเรื่องพวกนี้คือสิ่งที่มันจบไปแล้วในอดีตนะคะอยากให้คุณรีเซ็ตแล้วล้างใหม่เพราะว่า หลังจากนี้มันจะเป็นการรีเซ็ตชีวิตของคุณใหม่ซึ่งเป็นการเริ่มต้นดังนั้น ถ้ามันเรียกว่าการเริ่มต้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีให้ยิ้มรับการเริ่มต้นใหม่ ให้มันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณนะคะสำหรับชาวพฤษภนะคะ อ่ะ เรา เราเจออดีตอะ อดีตที่ผ่านมาของเราอะมันค่อนข้างที่จะเป็น เป็นเรื่องที่เออบางคนอาจจะเจอการหักหลังบางคนอาจจะมี ใครคิดอะไรข้างหลังหรือทำอะไรลับหลังเราแล้วที่เราจะรู้ก็ได้ไม่รู้ก็ดีอะไรก็ตามอะสิ่งเหล่านี้มันถือว่าเป็นอดีต ถ้าอดีตถ้าเรียกว่าอดีตแปลว่าสิ่งที่ผ่านมาแล้วเราจะยึดติดกับสิ่งที่ผ่านมาแล้วเพื่อถ่วงชีวิตเราไหมอยากให้คุณปล่อยมันไป อดีตคือสิ่งที่จบไปแล้วดังนั้น ตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาหรือ whatever อะไรก็ตามที่ผ่านมา มีสิ่งที่ทำให้คุณเจ็บปวดใจหรืออะไรก็ตามที่ทำให้คุณไม่โอเคสุขภาพที่ยังไงก็ได้ยังไงก็ตามที่ผ่านมาขอให้คุณตัดจบ อะไรที่เกิดแล้วมันเกิดสิ่งที่เกิดแล้วดีขึ้นเสมอสำหรับชาวราศีสีพฤษภนะคะ ให้รู้เสมอว่าเรามีการเริ่มต้นใหม่ตลอดเวลา หลังจากนี้เราก็จะมีการเริ่มต้นใหม่เหมือนกัน สิ่งที่ผ่านพ้นไปแล้วนะ ก็คือผ่านพ้นไปแล้ว คุณอาจจะบางคนอาจจะได้งานใหม่แล้ว หรือกำลังจะได้งานใหม่ หรือบางคนอาจจะจบความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตามที่เกิดขึ้นน่ะ แล้วมันก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว อืม เขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> ดีขึ้นแล้วหมายถึงฉันเกิดใหม่แล้วอะ ฉันโอเคแล้วอะ ฉันดีขึ้นแล้ว ฉันสามารถที่จะ โอเค go on ไปข้างหน้าได้ อดีตก็คืออดีตนะคะ หลายคนก็ผ่านไปแล้ว สำหรับคนที่ยังผ่านไปไม่ได้ก็อยากให้คุณเข้มแข็งมากขึ้นเนาะ กับสิ่งที่มันผ่านไปนะคะ เรามาเข้าปีของเราดีกว่า ปีหกแปดนะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ มกราคมก็คือเดือนนี้เนาะ มกราคมของเราเนี่ยนะคะ เป็นมกราคมที่ค่อนข้างที่แบบหลายคนก็คือรอคอยโอกาส หรือหลายคนก็คือรอคอยสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น อืม เหมือนพยายามฟูมฟัก หรือพยายามที่จะก่อร่างสร้างบางสิ่งขึ้นมา ไม่รู้อะว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า หรือว่าไม่รู้ว่ามันจะดีขึ้นไหม แต่ว่าบางสิ่งอะ บางคนอะกำลังทำสิ่งบางสิ่งอยู่ แล้วก็คาดหวังว่ามันจะเกิดขึ้น เกิดขึ้นสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้น อยากให้คุณเนี่ยทำต่อไปนะ เพราะว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ สิ่งที่เป็นปัจจัยที่ให้มันเติบโตได้อะ มันอยู่ในมือของคุณ สองมือของคุณ ดังนั้นให้เชื่อเสมอว่าด้วยสองแรงของเรา แล้วก็หนึ่งดวงตาของจักรวาล หนึ่งดวงตาที่กำลังอวยพรและจับจ้องมองการกระทำอยู่อะ ให้คุณรู้เสมอว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณไม่ได้โดดเดี่ยว ต่อให้รายรอบข้างคุณไม่มีคนอื่นที่เป็นมนุษย์ หรือว่าไม่มีคนที่แบบอะไรกับคุณ แต่ให้เชื่อเสมอว่ามีสิ่งที่อยู่เบื้องบน หรือสิ่งที่สูงส่งกว่าเรา higher self ตัวตนที่สูงกว่าเราเนี่ย กำลังมองการกระทำของเราอยู่ มองว่าเราจะเติบโตได้แค่ไหน แล้วก็แอบช่วยเหลือเราอยู่นะคะ ช่วยเหลือเราอยู่ห่างๆ ให้คุณเนี่ยสร้างสรรค์ผลงานที่คุณกำลังทำต่อไปนะคะ แต่ว่าถ้าคุณมีอะไรที่จะต้องทำหลายๆอย่าง ให้คุณน่ะ ให้คุณน่ะตั้งใจทำหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างไปทีละสิ่งทีละอย่าง แล้วก็ทุกสิ่งมันจะดีเองนะคะ ให้มองสิ่งที่อยู่ข้างหน้าน่ะ ทำสิ่งที่อยู่ข้างหน้าให้มันสำเร็จ แล้วค่อย ถ้ามันสำเร็จแล้วก็ค่อยเจียดเวลาไปทำสิ่งที่อยู่รอบๆข้างให้มันพัฒนาต่อไปได้นะคะ สำหรับมกราคม สำหรับมีนาคมเดือนเจ็ด ใช่ไหม มีนาคมเดือน <laughs> โอ้ เดือนเจ็ดว่าสัน เดือนสาม สำหรับมีนาคมนะคะ เป็นช่วงที่แบบ เออ คุณเนี่ยเริ่มตั้งตัว เริ่มตั้งอะไรได้ละ มีความแบบแฮปปี้ขึ้นนะคะ การที่จะเริ่มเก่าการทำงานใหม่หรือว่าจะไปทำหรือว่าจะไปต่อสู้กับสิ่งที่เรา เออ อยากจะต้อง อยากจะได้หรืออยากจะอะไรอะ เดือนนี้ ดี น่า น่าทำ น่าไปนะคะ เดือนนี้เหมาะสมกับการเริ่มต้น แล้วก็เหมาะสมที่จะใช้ชีวิตใหม่ เดิน เดินทางไปในทิศทางที่เราต้องการ ตามแพลน ตามแผนที่เรากำหนดไว้นะคะ แล้วก็ อืม พยายามอยู่ในมูดหรือในอารมณ์ที่สบายๆ แล้วก็แฮปปี้มีความสุข ชิลนะคะ กับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ เอิ่ม เข้มแข็งได้ แต่ก็ต้องมีความใจเย็นด้วยนะคะ ซึ่งตัวคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างหนักแน่นและใจเย็นอยู่นะ ดังนั้นถ้าในมูดของเดือนมีนาคมเนี่ย สบายๆนะคะ งานการอะไรก็จะดีค่อนข้างดีนะคะ อ๋อลืมกุมภาพันธ์ กุมภาพันธ์นะคะ สำหรับชาวกุม ชาว ชาวพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็ กุมภาพันธ์มันจะเหมือนการเริ่มใหม่อะ เซตจริงๆ คุณอาจจะต้องระวังเรื่องสุขภาพ เรื่องฟืนไฟ เรื่องอุบัติเหตุ หรือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกระทันหัน ให้คุณเตรียมตัวไว้นะคะ ทุกเรื่องเลย ทุกด้านเลย เตรียมไว้ ตั้งรับไว้ ถ้าเรื่องเงินก็ให้เตรียมแพลนเอาไว้ล่วงหน้า เรื่องงานก็ให้ตั้งรับไว้นะคะ ให้ตั้งรับไว้ เอิ่ม แล้วก็รับฟังอะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ฟังสิ่งที่อยู่ที่มันเกิดขึ้นอะนะคะ เชื่อเซนส์แรกของเรา ความรู้สึกแรกว่าสิ่งนี้ดีหรือสิ่งนี้ไม่ดีให้เชื่อนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอะไรที่มัน ที่มันเกิดขึ้นแล้วดีเสมอ ที่ให้จำไว้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วดีเสมอ ถ้าเกิดอะไรขึ้นที่ บางทีนะ อย่างเช่น เราไปเจองูกลางทาง แล้วเรารีบมาก เราอาจจะไปเจองูกลางทาง เราอาจจะต้องรอให้งูมันผ่านไปก่อน อย่างเงี้ย ซึ่งพอเราหยุดนะ พอเราหยุดเออ เราอาจจะรู้สึกว่าเราเสียเวลา แต่พอเราขับผ่าน ผ่านมันไปปุ๊บ เราอาจจะไปเจอสิ่งที่เหมือนมีอุบัติเหตุข้างหน้าก็ได้ ใครจะไปรู้ ดังนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันถือว่าเป็นการช่วยเหลือจากจักรวาลที่ช่วยเหลือเราแล้วนะคะ ดังนั้นให้เชื่อว่า เออ เออ บางทีคุณอาจจะต้องขอบคุณสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ ในตอนนั้นก็ได้ ในตอนนี้หรือในตอนนั้นก็ได้ เออ สิ่งนั้นมันเกิดมันทำให้เราไม่ต้องเจออย่างอื่นที่มันน่ากลัวกว่านี้อ่ะ เออ นะคะ ต่อไปในเดือนเมษายน โอ้โห เมษายนเนี่ยก็คือเป็นช่วงที่คุณเนี่ยอาจจะได้ อาจจะได้เขาเรียกว่าอะไรนะ มีการแสดง เอ่อ ตัวตนหรือผลงานหรือว่าทำให้ทุกคนประจักษ์เห็นมากขึ้น แต่ก็มาพร้อมกับคำวิจารณ์นะ เอิ่ม แต่คุณจะดูนิ่งมากขึ้นสุขุมมากขึ้น เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นดังนั้นให้รักษาความสุขุมและมั่นคงนี้ไว้นะคะ ไม่ว่าจะโดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องอะไรก็ตาม หรือว่าการทำงานจะต้องเจอการทำงานที่แบบ เออ คนอื่นเป็นยังไงก็ช่างให้ทำตัวเองให้ดีที่สุดดังนั้นเอิ่ม happy ในตัวของตัวเอง เพราะว่าสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นก็คือคุณทำงานแล้ว คนอื่นเห็นอะเจ้านายเห็น เอิ่ม ลูกค้าเห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาชื่นชมเขา เขา เอิ่มเขาเลือกคุณอะ ส่วนคำวิจารณ์ของคนอื่นมันเป็นสิ่งที่อยู่ข้างนอกดังนั้นไม่ต้องไปสนใจมันนะคะ สำหรับเดือนถัดไปเดือนอะไรเนาะ พฤษภาอ่าพฤษภานะคะสำหรับชาวพฤษภ พฤษภาคมเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่แบบเออต้อง balance เรื่องเงินกันพอสมควรนะคะ เรื่องเงินเนี่ยก็คือเข้าพฤษภามันก็จะต้องแบบใช้เงินอาจจะต้องใช้เงินกับหลายสิ่งหลายอย่างดังนั้น ให้เราอ่ะดูแลเรื่องเงินของเราให้ดี มีแผนไว้เหมือนตอนแรกที่บอกตอนต้นคลิปว่าต้นคลิปเสียงอ่ะบอกว่าให้จัดการวางแผนไว้ดังนั้นเริ่มจัดแผนตั้งแต่ตอนนี้นะคะ ตอนนั้นเราจะได้มีเหลือเก็บเหลือใช้เหลืออะไรพวกนี้ โอเคไหมนะคะ เอ่อนอกจาก balance เรื่องเงินแล้วก็ต้อง balance เรื่องชีวิตด้วยนะคะ work life balance ซึ่งจริงๆจะบอกว่า work life balance มันมีจริงไหมจริงๆมันก็ไม่ได้มีจริง แต่ว่าทำยังไงก็ได้ให้การทำงานของคุณไม่กระทบต่อสุขภาพของคุณ กินให้ได้นอนให้หลับก็พอนะคะ แล้วก็มันจะได้ไม่กระทบสุขภาพจะได้ happy มีความสุขต่อไปเด้อ อืม ต่อไปชาวพฤษภในเดือน อันนี้ขอโฟกัสหลักๆเลยนะ มิถุนา มิถุนาเนี่ยจะมีเรื่อง ราวเกิดขึ้นสำหรับนะคะ สำหรับคนที่ ถ้าคุณถ้าตอนนั้นนะเกิดมีเหตุการณ์ที่จะต้องอยากย้ายงานหรืออยากออกจากงาน แล้วคุณจะต้องเลือกคุณก็ให้คุณก็มีสิทธิ์เลือกนะ หรือบางคนที่กำลังมองหาโอกาสใหม่ๆ จะมีโอกาสมาให้เลือก หรือว่า แต่ในเนี้ยมั่นใจว่าเป็นโอกาสใหม่ๆในเรื่องของนี้มากกว่า แต่บางคนนะสำหรับบางคนเท่านั้นอาจจะเป็นเรื่องคนที่เข้ามาในชีวิตแล้วคุณจะต้องเลือกนะคะ อาจจะมีมาให้เลือก แล้วแต่จะเลือกก็ได้ไม่เลือกก็ได้ มันอยู่ที่ตัวคุณนะคะ ดังนั้นเลือกสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันให้ประโยชน์กับคุณมากที่สุด แล้วก็ให้ความรู้สึกดีกับคุณมากที่สุด ซึ่งเลือกจุดไหนมันก็คือเป็นช้อยของเรา เป็นการเลือกของเรา ดังนั้นให้ ใช้ intuition สติของตัวเองดีๆ ในการเลือกพิจารณาไม่ว่าอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของ ทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตให้เลือกพิจารณาให้ดีว่าจะเปิดรับอะไรเข้ามาในชีวิตนะคะ เด้อ อ่ะ ทีนี้พฤษพฤษภามิถุนามิถุนากรกฎา ส่วนช่วงปลายปีตั้งแต่กรกฎาสิงหานะคะ กรกฎาสิงหาก็จะเป็นแบบ เรื่องงานก็จะเด่นค่อนข้างเด่นขึ้นมาเลยโผล่มา happy happy มีความสุขกรกฎาสิงหาเนาะส่วนกันยาตุลาเนี่ยก็จะ เริ่ม plan เรื่องเงินเตรียมไว้เลย plan เรื่องเงินเอาไว้อาอาจจะเป็นต้องใช้นะคะช่วงกันยาตุลากันยาตุลานี่มันเป็นช่วง ช่วงปลายๆแล้วเนาะปลายปลายปีก็เตรียมตัวเรื่องเงินเรื่องอะไรวางแผนไว้จะได้อาจจะได้ใช้ปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยปีใหม่หรือว่าอาจจะใช้กลางเดือนพวกเนี้ย แล้วก็ ช่วงพฤศจิกาธันวา พฤศจิกาธันวาก็เหมือนกันจะเลือกทำอะไรก็ให้เลือกแบบดีๆคิดดีๆไม่ว่าจะทำอะไรก็ให้เลือกก่อน เลือกดีๆก่อนพิจารณาไม่ใช่ว่ามีข้อเสนอหรืออะไรก็ตามมาปุ๊บแล้ว choose โดยที่ไม่คิดนะให้คิดก่อนเลือก ให้คิดก่อนเลือกแล้วก็เรื่องเงินเรื่องอะไรให้ balance ให้ดีนะคะยาวไปจนถึงปีหน้ากุมภาปีหน้านะคะ ยาวไปถึงกุมภาปีหน้ากุมภาปีหน้าก็จะแบบเออมันก็จะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นเอาปีใหม่มันก็จะมีการเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่ในที่นี้ก็ให้ระวัง สุขภาพแล้วก็ร่างกายการเงินการทองของเราดูแลให้ดีทุกอย่างมันจะโอเคถ้าเรารู้จักการเตรียมการนะสำหรับชาวพฤษภ ทีนี้เอ่อ มกรากุมภากุมภามีอะไรวะกุมภาปีหน้าแล้วกันกุมภาปีหน้าก็จะแบบ อืมนะกุมภาปีหน้าก็ให้ ให้ทำโฟกัสสิ่งที่ต้องการที่สุดนะคะโฟกัสต้องการที่สุด ไม่ใช่อะไรหรอก สำหรับภาพรวมทั้งหมดทั้งมวลนะ เรื่องเด่นๆของพฤษภเนี่ยจะเป็นเรื่องงาน จะเป็นเรื่องงานมากกว่าส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องงานนะคะแล้วก็การเหมือนชีวิตนี้จะต้องมีการเริ่มต้น reset ใหม่ บ่อยๆนะคะ การ reset ใหม่บ่อยๆมันไม่ใช่เรื่องแย่นะมันเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำเพราะว่าชีวิตเราอะมันเป็นชีวิตเรามันเริ่มได้ทุกๆวันดังนั้นถ้าอยากใช้ชีวิตให้มีความสุขอะก็ให้รู้จักการปล่อยวางและการ reset นะคะสำหรับชาวพฤษภให้จำเอาไว้ว่าตัวตนของคุณอะตัวตนของคุณอะ เปรียบดัง ความสว่างและการความสว่างของโลกนะคะความสว่างของโลกแม้ แม้ตัวคุณอะ ไม่ใช่จุดศูนย์กลางของโลกแต่คุณคือจุดศูนย์กลางของตัวเอง ดังนั้น คนที่อยู่รอบๆตัวคนที่เข้ามาในชีวิตคุณเป็นคนที่คุณเลือกเองดังนั้นการจะเลือกหรือจะเอาอะไรเข้ามาในชีวิตกรุณา ดูดีๆนะคะกรุณาดูดีๆแล้วก็คิดดีๆก่อนที่จะเลือกนะคะสำหรับชาวพฤษภ นะคะสิ่งที่จะต้องระวังก็อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นก็คือเรื่อง เอ่ออุบัติเหตุเรื่องฟืนเรื่องไฟเรื่อง รถเรื่อง สุขภาพดวงตาอะไรพวกนี้นะคะ ท้องอกช่องท้องช่องอก นะคะก็อืม ใส่แมสด้วยแล้วกัน นะคะ แล้วก็เรื่องผู้คนที่เข้ามาในชีวิตน่ะ บางที บางทีเราไปรู้อะไรที่มันคนอื่นเขาทำลับหลังเราแล้ว แล้วเรารู้ทีหลังเราอาจจะเสียใจนะ แต่อยากให้เราแบบ เออ ช่างมันเถอะ คำว่าช่างแม่งใช้ได้ตลอดนะ นะคะ สำหรับชาวพฤษภ คุณน่ะหนักแน่นมากๆ เป็นคนที่หนักแน่นมากๆ ดังนั้น เวลาคุณรู้สึกเจ็บ คุณก็ชอบกดไว้กับใจตัวเอง ปล่อยบ้าง ไม่ต้องซึมซับทุกอย่างที่ ที่ทุกคนทิ้งมาให้เรา นะคะ ดูแลตัวเองดีๆ ขอให้โชคดีมีความสุขเจริญ